ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้านี้ก็สิเปิดราคางัวท้องนะครับ ท้อง 6 เดือนครับ รับประกันท้องครับ ความสูงแม่อยู่ประมาณ 130 บวกลบครับ แข้งขาดี เล็บดีครับ รับประกันขาทกขาถอน รับประกันมดลูกครับ 15 มื้อครับพี่น้องครับ ลูกตัวที่สามต่อไปครับ เป็นงัวเขาบีนะครับเนี่ย แล้วเลี้ยงง่ายกินง่ายครับ กินหญ้าดีครับ ทั้งหมดครับ งัวอ่าง งัวโพนครับ งัวดูกหมูครับ ตาบ่เป็นครับ เครื่องดำแดงครับ เครื่องอมครับ ปล่อยกินหญ้ายามเช้าครับ ใช้ธรรมชาติครับ เปิดราคาไว้ถูกๆครับ พร้อมส่งเลยนะครับ 15,500 ครับนี่ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ ปล่อยออกคอกยามเช้าครับ นั่นแหละ 15,500 ครับ ท้อง 6 เดือนครับ รับประกัน ตรวจท้องเรียบร้อยครับ โคนอ่างลางดีหนาปึกครับ นั่นแหละ สนใจก็โทรเลยครับ ส่งให้เลยครับ ส่งฟรี ไกลๆ ส่งให้ฟรีครับ ครับ นั่นแหละ ย่างนี่ไปเข้าศาลา ศาลาพักใจครับ เอา นี่นะครับ ท้อง 6 เดือน รับประกันท้องครับ 15,500 ครับ สนใจก็โทรมา ก็จะเป็นคลิปสั้นๆครับ บ่ยาวหรอกครับ มีมาตัวเดียวครับ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ